ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่พานนะครับ มาเที่ยว ภาคตะวันออกนะครับ มาที่ วิสาหกิจชุมชน บ้านน้ำเชี่ยวนะครับ จังหวัดตราดนะครับ มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ มาเบิ่งนะครับ มาที่จุด วัดใจนะครับ ก็เป็น แหล่งชุมชนนะครับ เราก็มาดูนะครับ เป็น วิสาหกิจชุมชนนะครับ โอ้ นะครับท่านก็เป็น วิสาหกิจชุมชนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการคุณยายทำหมวกนะครับซึ่งใช้ฝีมือมากๆเลย นะครับ ก็ทำ ไม้จาก
ใบเตยจ้ะ
ใบเตยนะครับ
ค่ะ ดอกกุหลาบ
ทำดอกกุหลาบนะครับเครื่องประดับนะครับ น่ารักมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็มาดูทาง เครื่องประดับนะครับ จากเศษวัสดุจากหอยนะครับ สนใจสั่งเลยครับ สั่งเลยครับ
สาวๆทำแล้วเหรอ
ว่าไงครับ
อันนี้เหรอ อุ้ยอันนี้พี่อยากได้แบบนี้อ่ะ เอออยากได้แบบนี้
จะได้รู้ว่ามัน
ทำ ขวดกังหันลมเนาะจากขวดน้ำนะครับที่
เหลือใช้
นะครับเหลือใช้มาให้พวกเราทำนะครับ
สีชุดชาติมาทาเอา
ครับเอาสีชุดชาติดูนะครับน่ารักมาก ก็จะให้พวกเราทำนะครับ ใครสนใจก็ ดูนะครับ แล้วก็ไปลองทำดูนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับเราก็
ไปปากอ่าวครับ
มาล่องเรือกันนะครับ ไปดูที่ปากอ่าว
มองเห็นเกาะช้างครับ
มองเห็นเกาะช้างเลย
เกาะช้าง
แล้วก็เข้าอุโมงค์โกกลางสวยมากครับ
โอ้ย
เราจะมองเห็นด้านข้างนะครับ จะเป็นกระชังเลี้ยงปลา ครับเลี้ยงปลาของชาวประมงเรานะครับ มีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลากระพงขาวปลากระพงแดงแล้วก็ปลาเก๋าครับ
โอเคนะครับมาที่เรามี เรากำลังเพาะเลี้ยงอยู่นะครับ
อันนี้จะเป็นร้านอาหารยูทารามสเตย์ครับ
เราก็ใกล้จะออกทะเลแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ ใกล้จะออกทะเลแล้ว มาดูกันนะครับว่าที่บ้านเราไม่มีน้ำทะเลนะครับ
ต้องเกี่ยว
เดี๋ยวแดงคอขาว ตัวนี้จะเป็น อาหารทะเลนะครับ คิวช้าง คิวชาว
อย่า
โฮมสเตย์นะครับ
ได้ถ่ายดูเหยื่อได้เหยื่อได้มาชนนะ
เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน
อ๋อ
นะครับ เราก็มา ที่ ออกทะเลแล้วนะครับ อ๋อ ช้างก็แสดงว่าไม่ไกล
อากาศดีมาก
จากนี่จากน้ำเจ้าไปเกาะช้าง20 กิโลอ่ะ
โอ้โห20 กิโลมองเห็นแค่นี้อะ
ใช้เวลากี่นาที
ไหน
ก็ประมา
ก็ถ้าเรือแบบนี้ก็
ณชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
กว่าโอเค
ถ้าเรือเร็วก็จะไวกว่านี้
เป็น สัญญาณไฟบอกร่องน้ำใช่ไหมลูก ตอนนี้เราก็จะออกทะเลแล้วนะครับ ตอนนี้มาเที่ยว เล็กนะครับ
ที่ปอไหนนี่
ป.4 ฮะ
สี่ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาที่
แค่100 เยอะไหม
ถ้า20 บาทเยอะไหม
นะครับบรรยากาศ
เด็กปิดโรงเรียน
มาอยู่ปาก
อันนี้เขา
เขา
อ่าวแล้วก็
ทำอะไรนี่
ปิดโรงเรียนเขาไปใช้เงินอันนี้ไหนตกอ่าวนี่เหรอ
ฮะ
ตกอ่าวนี่เหรอ
ทำอะไรนี่
อ๋อ
ได้ไหมคะ ตกเบ็ดบอก
ไหนได้ไหมได้ไหม
โอเคนะครับ
อ๋อยังไม่ตกเพิ่งลง
เลิกบ่ดีซ้ำนี่
แล้วมันโดนปลาอะไร
อ่ะเราต้องจะกลับเข้า ฝั่งแล้วนะครับ
ปลาเก๋าปลากระพง
ดูมาดูธรรมชาติกันนะครับ
ว่าคนจะนี่หรือว่า
กำลังพักรอพัน ไปกลับ2,000
ครับตอนนี้เราก็ กำลังจะ เดินทางลง นะครับไปขึ้นเรือนะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ที่จะข้ามไปเกาะช้างนะครับ เด้อ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่พานก็ขึ้นเรือใหญ่เด้อบาด
ไปบ้านปูใกล้ๆ
เตรียมมาเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นเรือนะครับ เราอยู่ในชั้น2นะครับ ขึ้นเรือนะครับเนาะ
ถ้านั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันจะร้อน
ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับเรือออกแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งรอนะครับนั่งรอเรือนะครับ เรือจะออกเรามาดู
ไม่น่าจะเต็มเนาะ นั่งกบหัว
บรรยากาศรอบนอกนะครับรอบทะเลนะครับจะอยู่ เป็นท่าเรือ นะครับเราก็คงจะ ออกไปนะครับไม่เป็นแล้ว นะครับเราจะไปพักอยู่ที่เกาะช้าง2 คืนนะครับ
โอเคงั้นคุณนายฝรั่ง ว่าแม่นสิได้ฝรั่งกลับมาบ่นี่
ก็เดินทางออกจากแผ่นดินใหญ่นะครับ ที่จันทบุรีนะครับเราดูวิวธรรมชาตินะครับสวยงามมาก นะครับวิวธรรมชาติของ ตอนนี้เราก็นั่งเรือใหญ่มานะครับข้าม สองลำนะครับ เดินทางนะครับ จากแผ่นดินใหญ่ไปถึงเกาะช้างก็ประมาณ9 กิโลใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูครับ เรือก็เริ่มเดินทางนะครับ ซึ่งเรามองเห็นเกาะ ข้างหน้าคือเกาะช้างนะครับ แต่ก็คงจะใช้เวลาอีกสัก แป๊บหนึ่งคงจะถึงแล้วครับ ก็ถึงฝั่งเกาะช้างแล้วนะครับ รถก็ขึ้นนะครับเริ่มขึ้นไป ตอนนี้ให้รถขึ้นไปก่อนนะครับ
พี่เดี๋ยวถ้าพี่จะถึงท่าเรือพี่โทร
อากาศดีมากเลยนะครับ
ก็นอนหลับ
รถเยอะนะครับ ขึ้นมาครับหลายคัน
รถรถรถลูก
ไปกับพวกเรา
หมดแล้ว
โอเคนะครับ ข้ามมาแล้ว อากาศดีมากเลย รถก็ติด มาถึงแล้วนะครับเกาะช้าง ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับเกาะช้างที่นี่ก็มีรถ ตู้นะครับ มารถขึ้นรถไป มีรถก็กำลังลง เรือนะ ไก่แบ้รีสอร์ทนะครับ ห้องพักที่เป็นโรงแรม เยอะแยะเลย ไปหยิบสัมภาระเรา โอ้โหเหนื่อยกันทั้งนั้นเลยนะครับ มาถึงห้องพักแล้วนะครับ ตอนนี้ ของพ่อใหญ่พานกับมา ห้อง
อาบน้ำก่อนนะครับ
203โอ้ย202โอเค202นะครับ อยู่กับหลานชายอนุภาพศรีอินทร์ กลับมาดูนะในห้องนะครับ
พี่เคแล้วเลย
เป็นห้องน้ำ เป็นที่นอนโอเคนะครับ ถึงห้อง ที่พักแล้วเรียบร้อย